Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ต้องเรียกว่าหลังจากงานหมดงานสัปดาห์หนังสือไปเนี่ย มีหนังสือของกัลยาณมิตรหลายๆท่านเนี่ย ต้องเรียกว่ากองไว้เต็มเลยนะ แต่โชคดีนิดนึงช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่ผมมีเวลาได้เคลียร์กองดองของผมนะครับ ก็ได้อ่านหนังสือของหลายๆท่านมานะ แต่หนึ่งในไฮไลท์เลยต้องเรียกว่าไฮไลท์เลย จริงๆได้มาก่อนงานสัปดาห์หนังสือด้วยนะครับ คือหนังสือของนักเขียนคนโปรดของผมอีกคนนะ คือคุณนิ้วกลมนะ หนังสือชื่อความลับของความสุขนะครับ จริงๆได้สั่งซื้อมา ตั้งแต่คุณนิ้วกลมประกาศอยู่ในเพจ แล้วก็คุณนิ้วกลมก็กรุณาส่งหนังสือพร้อมลายเซ็นมาให้ด้วย ก็ดีใจนะครับ อ่านจบแล้วผมจะขอขอแชร์แบบนี้แล้วกันนะ จริงหนังสือคุณนิ้วกลมเนี่ย คุณนิ้วกลมเป็นนักเขียนที่เก่งมากนะ แล้วเวลาอ่านเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แค่แบบเออได้ความรู้หรือว่าได้ได้ ได้เออ ประสบการณ์เฉยๆอ่ะ มันอ่านแล้วมันได้ความรู้สึกด้วย ต้องบอกแบบนี้ หนังสือเล่มก่อนหน้านี้ที่ผมอ่านของคุณนิ้วกลมเล่มล่าสุดก็คือตอนที่คุณนิ้วกลมไปวิ่งอัลตร้ามาราธอนหนึ่งร้อยกิโลที่ฮ่องกง เล่มนั้นเนี่ยอ่านเสร็จนะมีคำโผล่ขึ้นมาคำนึงคือคำว่าฮึกเหิม ผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮึกเหิมคือมาทำนองว่า เฮ้ยฉันต้องทำอะไรให้มันสำเร็จแบบนี้ทำอะไรที่มันยากๆให้มันสำเร็จแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนั้นผมก็เล่าให้ฟังว่าผมไม่ได้กะว่าจะไปวิ่งอัลตร้ามาราธอนหรอกแต่ว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบท้าทายแบบยากๆแบบนี้มันได้ฮึกเหิม แต่เล่มนี้ฮะ ความลับของความสุข อ่านอ่านจบปุ๊บเนี่ยนะ มันมีคำโผล่หนึ่งขึ้นมามันคือคำว่าอิ่มเอมอ่ะ คือมันแบบมันฟินอ่ะ คือคุณนิ้วกลมพูดถึงความสุขการปล่อยวาง อะไรหลายๆเรื่องเลยเล่มนี้เนี่ยตอนแรกลังเลลังเลว่าเอาไงดีวะ คือผมผมรีวิวได้ยาวๆแบบห้าวันก็ได้นะเล่มเนี้ยเพราะมันมีมีสี่ร้อยหน้าแล้วมันมีข้อคิดเต็มไปหมดเลย แต่คิดว่าเออผมขอรีวิวเป็นหนังสือเป็นเล่มก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวบางบทเนี่ยขอจะหยิบยกขึ้นมาเป็นตอนตอนหนึ่งได้เลยนะในในบางเรื่องบางบทเอาแบบนั้นดีกว่านะเพราะฉะนั้นวันนี้ จึงขอจะหยิบเล่มนี้มารีวิวนะความลับของความสุขแต่ก็นั่นน่ะ คือคุณนิ้วกลมเนี่ยเขียนเรื่องเรื่องความลับความสุขหลายบทมากเยอะมาก แต่มันมีเรื่องอันนึงที่ผมคิดว่ามันเป็นการขมวดปมปมที่ดีของหนังสือเล่มนี้อยู่หน้าท้ายเลย ผมขอยกตรงนั้นมาดีกว่าแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเอามาชวนคุยกัน ในบทนี้คุณนิ้วกลมใช้คำว่าคู่มือรับมือโลกที่ท้าทาย คือโลกเราเดี๋ยวนี้มันแบบเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรหลายๆอย่างเนาะแล้วเราจะรับมือ การเปลี่ยนแปลงหรือโลกที่ท้าทายแบบนี้ได้ยังไงน่าสนใจมากนะครับ อันแรกเลย คุณนิ้วกลมเขียนบอกว่าโลกเปลี่ยนแปลงไวคนไว้วางใจได้จึงสำคัญ จริงฮะ ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนเร็วจริงๆนะ เราชื่อเจอ Chat จี พี ที เราเจอนู่นเจอนี่ หรือแบบหลายๆเรื่องเลยนะ ที่แบบว่าจะตามจะไม่ทันน่ะ เราเจอมิจฉาชีพนะ เดี๋ยวนี้มีทุกมุกทุกอย่างเลยนะ แต่ประเด็นคืออย่างน้อยๆมีสักคนหนึ่งได้ไหม วงเล็บนะ คุณนิ้วกลมเขียนไว้นะ บอกว่าแต่มากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะ มันทำให้เรามั่นคงนะ จริงๆผมมีครอบครัวที่ที่ผมไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดแบบนี้ได้เลย ไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะ มีอะไรที่แบบ เราอึดอัด เราเหนื่อย เราอ่อนแอ เราอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเนี่ยเราไปเล่าให้เขาฟังได้ นะ ผมมีคุณพ่อคุณแม่ ผมมีภรรยา ผมมีน้องชาย ผมมีแม้กระทั่งลูกๆเนี่ย คนกลุ่มนี้ผมสามารถเล่าให้ฟังได้ทุกเรื่อง เพราะผมรู้ว่าเขาจะไม่จัดผม เขาจะไม่ตัดสินผมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณนิ้วกลมใช้คำว่ามันเหมือนหลุมหลบภัยของชีวิต ดีนะครับ ถ้าถ้าเรามีใครสักคนอย่างน้อยคนหนึ่ง คือผมเคยเจอเหตุการณ์ที่มันแบบว่าโอ๊ยเหนื่อยเบื่อไม่อยากทำอะไรเงี้ย ก็กลับมาคุยกับภรรยาคุยกับคุณแม่อะไรเงี้ย มันมันเหมือนแบบแค่คุยมันก็ผ่อนคลายละ มันอย่างที่คุณนิ้วกลมใช้นะฮะ หลุมหลบภัยใช่เลยนะ คือหลุมหลบภัยจริงๆ อ่ะ อันที่สองครับ โลกเต็มไปด้วยเรื่องใหม่ ความเข้าใจตัวเองจึงสำคัญ คุณนิ้วกลมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปตามทันโลกทุกอย่างนะ คือเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราเราตามทันไม่ได้ทุกเรื่องหรอก ผมก็ตามไม่ได้ทุกเรื่องหรอก แต่ประเด็นคือจริงๆเราสนใจเรื่องไหนทำให้ได้ดีแล้วมุ่งเน้นเรื่องนั้น เอออันนี้ดีนะ เข้าใจตัวเองก่อนนะ เราสนใจเรื่องนี้ ผมสนใจเรื่องวัดผลเรื่อง โอ เค อาร์ ผมก็มุ่งเน้นเรื่องนี้เป็นหลัก แล้วยิ่งเรามุ่งเน้นเนี่ย เราก็จะแบบมีรากที่มันหยั่งลึกอ่ะ คือเราก็จะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คนอื่นไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องนี้ เขาก็จะเข้าใจเรื่องนี้น้อยกว่าเรา เป็น เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมส่วนตัวนี้ผม ผมพูดไว้ส่วนตัวนะ ผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายหรอก แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดผมสเปะสปะ ผมจะไม่รู้อะไรลึกสักเรื่องเลย ใครที่เชิญผมไปสอนหัวข้ออื่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะปฏิเสธเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้เชิงลึกทางด้านนั้น ไปพูดก็พูดได้แหละ แต่พูดแบบตื้นๆ มีหลายหลายคนนะ อันนี้ต้อง ต้องบอกเพื่อความเข้าใจไว้ด้วยนะว่าบางทีที่ผมปฏิเสธท่านไม่ใช่ผมรังเกียจท่านนะ ผมแค่รู้สึกว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าผม แล้วท่านจะได้อะไรที่มากกว่าผมไป นักข่าวหลายๆท่านมาขอสัมภาษณ์ในบางหัวข้อ ผมก็ต้องขออนุญาตปฏิเสธ เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้ในหัวข้อนั้น บางคนบอกโอ้อาจารย์อาจารย์จะพูดอะไรก็ได้พูดเถอะ มันไม่ มันไม่ดีมั้ง สำหรับคนฟังอ่ะ เขาควรต้องได้ ได้ ได้ฟังเรื่องที่ ฟังจากปากหรือจากความรู้ที่มาจากของจริงอ่ะ ที่เขาศึกษาเรื่องนั้นลึกๆจริงๆ ไม่ใช่ว่า นพดลพูดได้ทุกเรื่องเงี้ย ก็ ก็คงไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ผมต่อยอดให้นะครับ อันที่สามครับ โลกเรียกร้องจากเรามาก ไม่ต้องตอบสนองทั้งหมดนะ คือเมื่อกี้เลยที่ผมพูดเลย คือประเด็นอันนี้เหมือนกันเป็นต่อเนื่องมาเลยฮะเขาบอกว่าเราต้องขีดเส้นรอบวงของเราครับ ยอมรับครับว่าเรื่องนี้เราทำได้เรื่องนี้เราเชี่ยวชาญ เรื่องนี้เรื่องนี้มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็ให้คนอื่นเขาทำไหม เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะบางเรื่องเขาเข้ามาเนี่ยผมผมไม่ถนัด ผมก็บอกเขาผมไม่ถนัด เอาบอกตรงๆเลยผมไม่ถนัด แล้วผมก็ขอปฏิเสธไปนะไม่ใช่ทำมันได้ทุกเรื่องทำมันได้ทุกอย่างแล้วสเปะสปะ รู้รู้ไม่จริงสักเรื่องเนี้ยส่วนตัวผมนะผมผมจะไม่ใช้วิธีนั้น อันที่สี่ฮะโลกยิ่งไวเราต้องเรายิ่งต้องการความช้าครับ บอกคุณนิ้วกลมบอกว่าหาเวลาชะลอความเร็วเพื่อทบทวนสิ่งที่ต้องการอย่างแท้จริง เราไม่ต้องการทุกสิ่งเพื่อมีความสุข เราต้องการบางสิ่งที่สำคัญเท่านั้น จริงฮะ คือคือถ้าเกิดเราแบบสเปซสปะทำมันทุกเรื่องเรื่องมันก็จะเร่งร้อนนะ deadline นั้นก็ต้องส่ง deadline นี้ก็ต้องส่งเต็มไปหมดเลย หยุดบ้างนะ ทบทวนบ้างนะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ต้องหยุดก็ต้องเลิกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราทำทุกอย่างไม่ได้อยู่แล้ว แล้วไม่ใช่ว่าเราได้ทุกอย่างเราจะมีความสุขด้วยซ้ำนะ เราอาจจะไม่มีความสุขกับเวลาเลยบางทีเราต้องชะลอตัวเราเองด้วย อ่ะมาดูอันครับ โลกโหดร้ายต้องไฟเมื่อความจำเป็น อันนี้น่าสนใจนะ คือหลายคนก็โลกสวยนิดนึงบอกไม่ได้หรอกฉันจะไม่ ฉันใคร ให้ทำอะไรก็ทำใครว่าอะไรเราเราก็โอเคหมดอะไรเงี้ยไม่ฮะ ขีดขอบเขตของตัวเองครับ คุณนิ้วกลมบอกว่าใครล้ำเส้นนี้มาฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไม่ได้โหดร้ายกับใคร แต่ให้รู้ว่าไม่ใช่ใครอยากจะทำอะไรกับฉันก็ได้ เราจำเป็นต้องมีขอบเขตไม่ถอยร่นจนรู้สึกแย่กับตัวเอง คือกล้าที่จะบอกกล้าที่จะพูด ยอมรับเลยนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนในอดีตเนี่ย ผมมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆ คือผมเป็นเป็นคนบอกโอ้โหใจดีไปเปล่าวะ คือแบบประเด็นว่าโดนเอาเปรียบโดนว่าโดนทำอะไรก็แบบยิ้มให้เขาแบบโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ผมก็ยังมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นอยู่เยอะนะ แต่ว่าเริ่มมีเหมือนกัน ใครที่มาเหมือนกับไม่ให้เกียรติเรา หรือว่าใครที่มาแบบ เอาเปรียบเราในบางเรื่องบางอย่างที่มันเกินเส้นไปอ่ะผมก็ตอบโต้เหมือนกัน ก็บอกเหมือนกัน แล้วผมเรียนตรงๆนะครับ ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ย จะโอ้โลกสวยดีหมดทุกอย่างไม่ฮะ คือบางอย่างมันเกินเลยไปเหมือนกันนะ บางอย่างมันไม่ใช่อ่ะ แต่บอกด้วยความสุภาพนะ ไม่เคยบอกแบบ แบบ หาเรื่องอะไรไม่ไม่เคยมี แต่แต่มีขีดเส้นเหมือนกันว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมั้งนะ ผมก็ไม่ได้จริงๆก็เตือนตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าเป็นอีโก้แบบโหแหม คิดว่าตัวเองเป็นใครทำไมแบบเหมือนสำคัญตัวตัวเองว่าตัวเองแบบเป็นคนสำคัญเลยผมพยายามเตือนตัวเองนะ ว่าไม่ใช่แบบนั้น ผมว่าอันเนี้ยคือบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องเราต้องรู้ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมาเยินยอเราเขาจะต้องมา ต้อนรับขับสู้เราเราเป็นคนที่โด่งดังอะไรไม่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลย แต่บางอย่างมันเป็น common sense น่ะผมบอกแบบนี้ก็แล้วกันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรถูก treat อ่ะไม่ใช่ว่าโอ้ เป็นศาสตราจารย์จัดพอดแคสต์มีคนฟังเยอะจะต้องถูก treat ให้มันดีกว่าคนอื่นไม่ใช่ แต่บางอย่างมันเป็น basic พื้นฐานที่ถูก treat แต่ว่าผมกลับ ถูกมองข้าม มองข้ามในในแง่ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ย ผมแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเฮ้ยเราก็ต้องบอกเขา ผมก็บอกฮะผมบอกว่าแบบนี้มันไม่ไม่ค่อย work นะ ไม่ค่อย work นะ อ่ะมาดูต่อครับ โลกเสียงดังเรายิ่งต้องการความเงียบ เขาบอกว่าทุกวันนี้เราเจออะไรใส่เราทุกวันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีหยุดหยุดบ้างก็ได้นะ นะ คือคุณเอาเอาง่ายๆนี่ผมต่อยอดให้นะ โซเชียลมีเดียนี้เข้ามาตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดเราไม่ต้องการความเงียบนะ กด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 หายไปวันนึงสี่ห้าชั่วโมงอะ หยุดบ้างนะ ต้องการความเงียบอยู่กับตัวเราเองบ้าง ฟังฟังฟังเสียงตัวเองบ้าง มีใครเคยอยู่เงียบๆบ้างบ้างไหม ผมว่าน้อยนะ น้อย ผมเนี่ยก็โชคดีอย่างหนึ่งรู้ป่ะ จังหวะที่ผมอัดพอดแคสต์เป็นจังหวะที่ผมอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วทำได้ทุกวันอย่างน้อยๆวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง พออัดพอดแคสต์นี่ก็ สามสิบ นาที ยี่สิบ กว่า สามสิบ นาที แล้วก็ทำไฟล์ประมาณสัก สามสิบ นาที ตรงนี้ไม่มีใครกวนผมเลย แต่จริงๆก็ก็ยังไม่ถึงกับเงียบแบบที่ที่ต้องการนะเงียบจริงๆมันต้องไม่อัดไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันต้องคิดแบบอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ ก็ก็จะมีจังหวะแบบนี้นะ อ่ะถัดไปนะครับ โลกเต็มไปด้วยเรื่องแย่แต่ยังมีเรื่องดีเสมอ เราเจอข่าวเต็มไปหมดเลยเนาะคนนั้นทะเลาะคนนี้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดอะไรเต็มไปหมดเลยนะ จริงๆมันมีทั้งเรื่องที่ที่มันไม่ดีและเรื่องที่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออถ้าเกิดเราเจอแต่ข่าวร้ายกระหน่ำมาหยุดบ้างนะ เปิดรับข่าวดีของโลกและสังคมมั้ง เดี๋ยวนี้นะผมผมบอกให้อันนี้ไม่รู้เป็นเทคนิค ส่วนตัวหรือหรือจริงๆหลายคนก็ทำเหมือนกันนะแต่ผมว่ามัน work ผมไป Facebook นะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นดราม่าผมกดผ่าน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 แต่ถ้าใครแบบ ได้รับรางวัลผมมักจะเข้าไปไลค์แล้วก็แสดงความยินดีด้วยครับ หรือว่าคนที่เพิ่งมีลูกเงี้ยเห็นเขายิ้มมีความสุขเนี่ยผมชอบนะผมชอบไปแสดงความยินดีแล้วแล้วเป็น ใช้ใช้เป็นเป็นสิ่งที่ผมทำประจำอ่ะแล้วมันจะทำให้การดูหรือเล่นโซเชียลมีเดียเรามีความสุขมากขึ้นนะบางทีมันเรื่องแย่มันเยอะไปอ่ะนะเข้าไปไปไปอัดกันไปลุยกันไปทะเลาะกันเนี่ย ก็ได้แหละถ้าจะจะเอานะแต่ว่าผมผมไม่ไม่ค่อยอยากทำนะ อีกอันหนึ่งฮะ โลกไม่แน่นอนใจต้องมั่นคงครับบอกคุณนิ้วกลมบอกว่าสิ่งหวั่นไหวที่สุดคือใจครับ มันฝึกดูอารมณ์และความรู้สึกตัวเองอยู่เสมอครับ บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ลงบางทีมันก็สวิงแต่ประเด็นคือประคองให้มันมั่นคงหน่อย ก็ไม่ง่าย แต่อันนี้ผมแถมให้ไหม ตั้งแต่ผมทำไอ้ gratitude journal เนี่ยขอบคุณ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 ที่ผมพยายามพยายามพูดให้กับทุกคนฟังเนี่ย ผมว่าใจผมมั่นคงขึ้นนะ อันนี้สังเกตตัวเองนะ ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเจอประมาณนี้แกว่งละ รู้สึกแย่รู้สึก down รู้สึกอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนะ คือไม่ได้แบบว่าแหมเป๊ะแบบโอ้จะมีความสุขได้ตลอดเวลาไม่มันใจมันนิ่งขึ้นอ่ะเออแบบแบบนี้ดีกว่าแต่มันมีแกว่งไม่มีบ้างมีบ้าง แต่ไม่เยอะ อ่ะมาดูต่อนะครับ โลกกว้างคนข้างๆจึงสำคัญครับ ตอนนี้เนี่ยเราแบบมีเพื่อนใน Facebook อ่ะผมมีเพื่อนเนี่ย ห้าพัน คนแม็ก หลังจากนั้นก็มีคน follow อยู่อยู่พอสมควรเลยพอดแคสต์มีคนฟังเป็นหมื่น เพราะนั้นเนี่ยโหเต็มไปหมดเลยนะเราเรา connect กับคนเต็มไปหมดเลยเนี่ย จริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าไปละเลยคนใกล้ตัวฮะ คนข้างๆสำคัญนะ ทุกนี้ทุกวันนี้ตอนเย็นเดินกับคุณแม่ เพราะคุณพ่อเขาก็ก็ไม่ได้ออกมาเดินนะ ได้เจอกับลูกตั้งแต่ ช่วงบ่ายๆถ้าจะคุยนะช่วงบ่ายๆเย็นๆถ้าลูกปิดเทอมนะ จะเป็นช่วงที่ที่ได้พูดคุยฮะกับภรรยานี้ได้ได้อยู่กันถ้าไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะก็อยู่กันทั้งวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งพวกสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ ที่ดีนะเราเรา connect คนอื่นได้ผมไม่ได้บอกว่าต้องอยู่กับครอบครัวตลอดเวลา ผมก็ไปทำงานผมก็ไปสอนหนังสือผมก็ไปประชุมอะไรเงี้ยทำได้ฮะแต่ว่าจริงๆคนข้างๆอย่าละเลยเขา อ่ะมาอีกอันครับเบื่อโลกให้เปิดโลกครับ ก็บอกบางทีเนี่ยเรารู้สึกเบื่อโลกเนี่ยเพราะเราอยู่กับโลกเดิมฮะ ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ วิธีการถ้าเราเบื่อนะแบบเบื่อจังเลยเนี่ยลองเปิดตัวไปหาโลกใบใหม่ฮะ โลกใบใหม่แปลว่าอะไรไม่ใช่ไปดาวอังคารนะ คือไปเรียนรู้สิ่งใหม่ไปพบเจอคนใหม่ๆชีวิตมันจะมีสีสันขึ้นครับบางทีความคิดหรือจินตนาการมันก็เปิดกว้างขึ้น เราเราจะสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยเรียนนะครับ คุณนิ้วกลมบอกว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายในชีวิตให้ทำครับให้ลองให้ฝึก เหมือนกับเรากลับไปเป็นเด็กที่ดวงตาและหัวใจที่สดใหม่เด็กเนี่ยจะลองสนุกไปหมดเลยเปิดกว้าง ข้อนี้ต้องเตือนตัวเองเยอะๆเลยเพราะส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับ pattern เดิมๆซะเยอะเอาเอาผมยอมรับเลยตัวผมเนี่ย pattern มากเป็นเป็นคนที่อยู่ใน pattern step แบบเดิม แม้แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะ pattern เดิมๆผมทำเอาเอาไม่ต้องอะไรฮะ เอาเอาแค่การกินนะ เวลาผมไปทำงานธรรมศาสตร์ผมกินข้าวร้านเดิม ร้านเดิมร้านแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนอะ อาหารแบบเดิมเป็น pattern เลยนะวันอังคารร้านนี้อาหารนี้วัน พฤหัสร้านเพราะว่ามันมันไปคนละที่นะ วันพฤหัสเนี่ยไปที่ที่อีกที่หนึ่งเนี่ยก็อีกร้านหนึ่ง แต่อาหารแบบเดิมทุกอย่างแบบเดิม เส้นทางเดินทางแบบเดิม ทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมเป๊ะ ถามว่ามัน comfortable ไหม comfortable คือไม่ต้องคิดเลย มันเป็น automatic เลย แต่ว่าต้องเตือนตัวเองว่าบางทีมันเปลี่ยนใหม่มันก็ได้นะ แค่อาหารเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรความเสี่ยงเลย <laughs> เปลี่ยนร้านอาหารเนี่ย เดี๋ยวนี้พยายามมากขึ้นนะ พยายามมากขึ้นนะแต่ก่อนเนี่ยไม่เอาอ่ะ คืออะไรที่มันมันมันออกนอก routine เนี่ยจะจะไม่จะไม่ยอม แม้กระทั่งการเดินทางเนี่ย เส้นทางผมก็เส้นทางเดิมตลอด เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วนะ เฮ้ย ไหนลองเลี้ยวไปด้านนี้ดีดิ เออ บางทีเปลี่ยนไปเจอเส้นทางใหม่ๆนี่ตื่นเต้นดีนะ เริ่มเริ่มกล้าทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้น อันนี้ก็ก็ถ้าใครเบื่อนะเซ็งเบื่อลองพยายามไปเจอคนบ้าง ไปทำอะไรใหม่ๆบ้างผมว่าเป็นคนที่อย่างเคยเล่าให้ฟังอ่ะ เป็นคนที่เป็น introvert นะไม่ค่อยชอบหรอก ใครเชิญมานู่นมานี่ก็ค่อนข้างจะปฏิเสธ เดี๋ยวนี้ก็พยายามจะเปิดมากขึ้นนะ เอานะ ไม่ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่หรอก แต่ก็แต่ผมไม่ได้คนแอนตี้สังคมขนาดที่ว่าเจอคนแล้วไม่พูดนั่งนั่งนิ่งอยู่ไม่ไม่นะ ก็คุยได้นะ คุยได้ แต่ถามว่าถ้าเลือกได้อยู่บ้าน เออ เลือกได้อยู่บ้าน แต่ถ้าเกิดเอ้าเดี๋ยวนี้แบบบางทีก็ออกนะเอาเอาไปก็ไปอ่ะไป ไปเจอกันไปคุยกันไปเจอคนใหม่ๆ ก็ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้น ก็อันนี้เป็นแบบคล้ายๆ เป็นเคล็ดลับที่คุณนิ้วกลมเขียนไว้ท้ายบทหนังสือเล่มนี้ แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องคุยกันอีกยาว ต้องคุยกันอีกยาว สรุปนะผมว่าเป็นหนังสือที่อิ่มเอมผมผมมันเต็มอิ่มอ่ะมันฟังมันอ่านแล้วแบบ ผมอ่านตอนก่อนนอน มันใช้เวลานิดนึง คือคือหนังสือคุณนิ้วกลมเนี่ยมีลักษณะพิเศษสำหรับผมอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้มันจบเร็ว เพราะว่าชอบ <laughs> เวลาเคยไหมมันเหมือนมันเหมือนเราทานอาหารอร่อยอะ่ะ เวลาเราทานอาหารอะไรอร่อยอร่อยเนี่ย เราก็ไม่อยากให้มันหมดเร็วอะ่ะ เราอยากจะค่อยๆละเลียดไปเรื่อยๆ แต่ก็มันละเลียดไม่ค่อยอยู่นะ คืออย่างอย่างเนี้ยรู้นะรู้ทั้งรู้นะว่าแบบไม่อยากให้จบเร็ว แต่ว่าพออ่านแล้วมันติดมืออ่ะมันอยากอ่านต่อมันอยากอ่านต่ออย่างเงี้ยมันก็แป๊บเดียวมันก็จบอ่ะผมใช้เวลา สองสาม วันจบนะสี่ร้อยกว่าหน้าเนี่ยแป๊บเดียวจริงอ่านแล้วบางทีก็แบบมันหยุดไม่ได้ <laughs> ก็ลองดูนะลองไปผมว่ามีร้านหนังสือทั่วไปฮะความลับของความสุขของคุณเอนิ้วกลมนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.